ครับผมสวัสดีสมาชิกทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไปกันต่อครับ เลขเด่นฮานอยสามน้อยเลยนะครับ ผมจะวางตัวเดียวเจาะ ทั้งสามหน่อยเลยนะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้ผมได้เด่น อ่า ผมให้รูด อ่า รูดเจ็ดครับฮานอยวันนี้ โอเคครับ นี่ก็บนล่างนะครับ เมื่อวานนี้เข้า ฮานอย VIP ครับเจ็ดสาม ตัวเน้น เสียดายครับเลขกว่าจะเข้า ช้ามากถ้า จะย้ายเข้าแต่เลขฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติไปเลยครับ แต่เสียดายครับวันนี้ผมขอให้เลขเจ็ดมา นอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็นอย VIP ทั้งสามเลยนะครับ อ่าโอเคครับ มาดูเลขเน้นนะครับ เน้นๆนะครับ วันนี้จะให้เน้น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ โอเคครับวันนี้เน้นแค่นี้พอครับ กลับ กลับด้วยนะครับ อ่าวันนี้ไม่ต้องเล่นเยอะครับ เล่นแบบชุดประหยัดหรือจะรูดก็ได้ครับเพื่อความมั่นใจ ติดเบิ้ลไว้หน่อยครับ เลขฮานอยเบิ้ลทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ อ่าโอเคครับ เป็นแค่นี้พอนะครับฮานอยวันนี้ เดี๋ยวผมกำกับไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ พิเศษ ปกติ ก็ VIP นะครับ สามหน่อยแค่นี้ครับ อ่าในฝากท่านติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ พูดแต่คำเดิมก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับพรุ่งนี้ ผมจะมาแก้แค้นในขี เช้าบ่ายนะครับ วันนี้ผมขออภัยครับที่หลุด นี่ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับในการวันเย็นนี้สวัสดีครับ